เมื่อแฟนของคุณทำความผิดและถูกคุณจับผิดได้ เขาจะมีความรู้สึกซับซ้อน เมื่อเขาทำความผิด และคุณจับผิดเขาได้ เขาจะมีกลไกการป้องกันหัวใจของตัวเอง เมื่อถูกจับได้คาหนังคาเขาว่าทำความผิด อาจจะหมายถึงการขโมยเงินเมีย ขโมยของในบ้านไปขาย การทรยศนอกใจ ความรู้สึกแรกเนี่ย เมื่อเขาถูกจับผิดได้ว่าแอบนอกใจ นั่นก็คือช็อกอายและเสียหน้า ผู้ชายทุกคน จะมีศักดิ์ศรีในตัวสูง เพราะผู้ชายเป็นเพศที่ต้องการเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีอีโก้ พอถูกผู้หญิงจับได้เนี่ย เขาก็จะพูดโกหกบิดเบือน ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เขาจะรู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ย เสียหน้า เมื่อถูกเมียจับผิดได้เนี่ย เขาจะรู้สึกเหมือนตัวเองพัง ในสายตาของผู้หญิงเนี่ย บางทีก็อาจจะเริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย และอาจจะรู้สึกเซ็งที่มีแฟนแบบนี้ ความอายและความเสียหน้าของผู้ชายเนี่ยจะทำให้ผู้ชายเนี่ยพยายามหนีปัญหาไม่กล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริง ส่วนใหญ่เมื่อมีปัญหาเนี่ยผู้ชายจะเลือกที่จะหนีปัญหาหรือไม่พูด ความรู้สึกถัดมาก็คือเขารู้สึกสูญเสียคุณค่าในตัวเอง เมื่อถูกผู้หญิงทอดทิ้งหรือถูกผู้หญิงปฏิเสธเนี่ยมันเป็นการลงโทษ ใจหนึ่งเขาจะรู้สึกผิด แต่อีกใจหนึ่งเนี่ยก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองเลว เกิดภาวะขัดแย้งในใจ อยากจะขอโทษแต่ก็ หยิ่งอีโก้ อยากจะขอโทษแต่ก็โกรธตัวเอง ถ้าต้องไปขอโทษ เหมือนกับคิดว่าตัวเองไม่ผิด อยากจะขอโทษแต่ก็ไม่กล้าขอโทษ บางครั้งคนพวกนี้จึงใช้เหล้า เป็นยาชาทางอารมณ์ เพราะพอเมาแล้วมันก็ลืม เหล้าทำให้รู้สึกเบาบางทางด้านความคิด พอหายเมาก็กลับมาเครียดอีก พอเมาก็จะ มีอาการมึนเมา เป็นยาชาทางอารมณ์ พอกินเหล้าจนเมาเนี่ยก็จะทำให้ความรู้สึกมันน้อยลง ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องรู้สึกอะไร การกินเหล้าเนี่ยทำให้ไม่ต้องรู้สึกอะไร เป็นการหนีปัญหาของคน ซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่มักจะกินเหล้าเพื่อหนีปัญหา หรือใช้วิธีการกินเหล้าเพื่อขจัดอารมณ์ความขัดแย้งในใจ บางคนกินเหล้าเพราะคิดถึง แต่ไม่กล้าไปหา ยังรักและผูกพัน แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นขอโทษยังไง เหล้าจึงกลายเป็นเพื่อนปลอบใจปลอมๆ ดื่มแล้วเหมือนได้พูดกับเธอว่า ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ตั้งใจ ผู้ชายหลายคนเนี่ยพอเมาหนักๆเนี่ย หรือกินเหล้าจนเมาไม้เนี่ย ก็มักจะมีอาการแบบชอบโทรมาขอโทษเมีย พอเมาหนักๆเนี่ยจะชอบโทรไปหาแฟนเก่า สรุปอารมณ์หลักๆของผู้ชายประเภทนี้ก็คือ รู้สึกผิดแต่ไม่กล้ายอมรับ รู้สึกเสียใจแต่ไม่กล้าเผชิญหน้า โกรธตัวเองแต่ไม่รู้จะเยียวยายังไง คิดถึงแต่ต้องทำใจแข็ง สุดท้ายเลยหลบในวงเหล้าเพื่อลืมความเจ็บปวดและลืมตัวตนชั่วคราว